ใช่เพลงนี้หรือเปล่า
กระดึบกระดึบ
ใช่หรือเปล่าไม่รู้
อ๋อ อาจจะไม่ใช่
ปรากฏว่าเป็นกุหลาบทำท่านี้ไปแล้วไง
ใช่
เพลงช้าร้องได้ไหมคะลูก
ลองได้
จริงหรือเปล่า รู้ไหมว่าเพลงอะไร ว้า
ยังไม่ร้องเลยนะ
ยังไม่ร้องเลยลูก ฮะ กุหลาบ
กุหลาบอ๋อกุหลาบแรกใช่ไหมคะ
กุหลาบนะลูก
อ๋อกุหลาบ
กุหลาบละเด้อด้วยโอ้โหแสดงว่ารู้ดีนะรู้ดี
อ๋อกุหลาบละเด้อ ใช่ เพราะว่าใส่ชุดกุหลาบมาใช่ไหมใส่ชุดกุหลาบมา
เอาไหมลูก เอาไหม
เด็ดไปสักดอกให้น้องหน่อย
เอาไหมลูก เอาไหมฮะ เอาสักดอกไหม วงแมงมุมเอาสักดอกไหมฮะ
อ๋อคนละดอกกัน
คนละดอก
ดอกไม้
เดี๋ยวเริ่มเพลงช้าเลยแล้วกันนะคะ เอาฟังเพลงช้าพร้อมๆกันก่อนนะลูกนะเพลงช้าเต้นได้ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองดูลองดูลองดู
ถ้าเต้นไม่ได้ปรับนะคะ
ว้าย เอาทะเลไปก่อนได้ไหมลูก ทะเลก่อนได้ไหม ทะเลก่อนกุหลาบนะลูก
เราจะไปว่ายน้ำกันค่ะ คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร แค่คนไกลไกลกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลไกลทั้งที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร เพลงช้าชูมือแล้วกันนะคะ เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนเพียงที่คอยสายให้รอยช้ำจางหาย ให้ฉันสวยงาม
พร้อมกันลูก
แค่ปล่อยให้ฉันชิดใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ที่มองให้เธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ สุดยอด สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะ สู้ค่ะสู้ค่ะ สู้ สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะสู้สู้ ไม่ต้องทำอะไร เพื่อฉัน ให้เธอเพียงรักมันก็พอ ไม่เคยคาดหวังหรือตั้งใจรอ ไม่เคยจะท้อถ้าเธอไม่ภูมิใจ เมื่อเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนมือที่คอยสา ให้รอยช้ำจางหาย ให้สายสวยดัง อ่ะพร้อมกัน แค่ปล่อยให้ฉัน ได้พบเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ให้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ เอาสักดอกไหมคะ สักดอกเลยเหรอ สักดอกนะ ดอกกันด้วยค่ะ หนูเป็นแค่สีชมพูค่ะ อันนี้ชมพู สู้ค่ะ สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะสู้สู้ ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสา ให้รอยช้ำจางหายให้แสงสวยดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้พบหน้าเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี ดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ยืนเกาหัว ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆมันก็ดี ใจ
ขอบคุณค่ะ ใครปรบมือเสียงดังขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ โอ้ยคนนี้เนี่ยตบดังที่สุดเลยเนี่ย
อยากถูกบ้าง
อ๋ออยากถูกบ้าง
วันนี้มีใครถูกหวยไหมคะ
กริบลา โอ้
น้องอายมานี่
หนีแล้วค่ะไม่มีใครถูกหวยเลยเนาะ
ถามผิดซะด้วย
ถามพี่
รองเท้าจะลอยแล้วนะ
กำลังถอดแล้วค่ะกำลังจะเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ล่ะ
มีใครถูกโต๊ดไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
น้องอายมานี่
ฝั่งนี้ถูกไหมคะ
ฮะ
ไม่ถูกใส่หน้าแล้วค่ะฝั่งนี้ก็ไม่ถูก
เอาในขอเสียงคนไม่ถูกหวยหน่อยแล้ว
ฝั่งนู้นดังมากเลยค่ะฝั่งนู้นโอ้โห หนูว่าน่าจะซื้อ100คูณ100เลยค่ะตรงนี้
เจ็บใจไหมคะพี่ เจ็บใจไหม
เจ็บใจใช่ไหม
เจ็บใจมาลงที่น้องอายได้เลยค่ะพี่
โอ้ยใจเย็นๆค่ะพี่บอย
เอาไว้
มาจริง
มาจริงของมัน
หนีแล้วค่ะพี่
อายหรือรอเล่นซื่อๆจ้า ฮะ อะไรนะคะ ไม่ถูก ถูกกินอย่างเดียว
เจ็บใจให้ลงให้พี่บอยได้เลยนะคะตอนนี้
เจ็บใจเหมือนกันถูกกินเหมือนกัน
ถูกกินใช่ไหมจ๊ะกินอ่อนร้องไห้
ไม่เป็นไรนะคะพี่มีอย่างอื่นให้กินอีกไม่เป็นไรนะคะ
ใช่ค่ะมีให้กินตั้งเยอะตั้งแยะเลยค่ะใช่
อย่างเช่น
กุ้งหอยปูปลา
โอเคนะคะไม่เป็นไรนะคะตราบใดที่เรายังมีงวดหน้าเอาใหม่นะคะ
ใช่ เอาใหม่ใช่ไหมคะ
เอาใหม่เหมือนกันนะคะใจสู้ไม่สนไม่ถอยเหมือนกันแหละเล่นหวยเป็นยังคะเนี่ยตัวเล็ก
ใช่ค่ะ ฮะ
ๆอ๋อมีแต่แม่เล่น
อ๋อนึกว่า ใจเย็นๆสิจ๊ะ
ใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่ด้วยนะนั่นแล้วก็เอออตามกับเราด้วยนะนั่นน่ะ
ใช่ค่ะ พยักหน้านิ่งๆเลย
อ่ะ เอาอีกไหมลูกโอ้โห
เอาอีก
เดี๋ยวถามเพลงข้างหลังก่อน
มัน
เอาเพลงอะไรลูก
พยักหน้า
เพลงอะไรคะ
กุหลาบละเด้อ
ฮะ กุหลาบละเด้อ กุหลาบ
กุหลาบ
เอาเมื่อกี้ยังกุหลาบอยู่เลย
อ๋อ
กุหลาบแล้วเมื่อกี้
กุหลาบ
กุหลาบอะลูก มักเพลงกุหลาบคักเนาะ กุหลาบละเด้อใช่ไหม อ่ะ กุหลาบแล้วกันนะคะกุหลาบแล้วกันนะ